แต่พอมีพระราชบัญญัติวิชาชีพการแพทย์แผนไทยขึ้นมา รูปแบบของคอควายก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นใบประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยสาขาการแพทย์พื้นบ้าน ส่วนกอไก่ปรับจากระบบการฝากตัวเป็นศิษย์เป็นระบบการเรียนในสถาบันหรือสถานพยาบาลที่มีครูแพทย์แผนไทยที่มีคุณสมบัติตามที่สภาการแพทย์แผนไทยกำหนด แล้วก็สถาบันที่จะเปิดการเรียนการสอนในระบบกอไก่ก็ต้องได้รับการอนุมัติจากสภาการแพทย์แผนไทย ส่วนขอไข่เป็นระบบการเรียนในระดับมหาวิทยาลัย ก็จะมารวมกันอยู่สองผู้ประกอบวิชาชีพ ผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยและผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ก็จะเป็นเรียนในระดับปริญญาตรีการแพทย์แผนไทย หรือปริญญาตรีการแพทย์แผนไทยประยุกต์ การเรียนเป็นแพทย์แผนไทยเนี่ยถือว่าเป็นการเรียนในระบบที่เปิดโอกาสให้กับคนทุกกลุ่มนะสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ แล้วก็สอบใบประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยได้ แล้วผมอะเรียนยังไง ผมก็เรียนแพทย์แผนไทยทั้งระบบกอไก่และระบบขอไข่ ในระบบกอไก่ ผมก็เรียนตั้งแต่ก่อนที่สภาวิชาชีพจะออกมา เป็นการเรียนโดยระบบฝากตัวเป็นศิษย์ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรพิษณุโลก ก็มีการรวบรวมครูที่สามารถรับมอบตัวเป็นศิษย์ในสาขาเวชกรรมไทย ประดุงครรภ์ไทย การนวดไทย และเภสัชกรรมไทย แล้วก็มีการจัดการเรียนการสอนโดยดึงเข้ามาสู่ชั้นเรียนด้วย แล้วก็ให้เป็นประกาศนียบัตรระยะสั้น ผมก็ไปสมัคร แล้วก็ได้มีการฝากตัวเป็นศิษย์ การนวดไทยกับท่านอาจารย์ประเสริฐอัตโตหิ การผดุงครรภ์ไทยกับอาจารย์องค์อาจพงษ์โนรี เวชกรรมไทยกับอาจารย์ประธานพลทอง ด้านเภสัชกรรมไทยกับอาจารย์สุสกรคุ้มเที่ยง หลังจากนั้นผมก็ไปสอบใบประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย ด้านเภสัชกรรมไทยได้ ผดุงครรภ์นวดไทยและเวชกรรมไทยก็ยังไม่สามารถสอบได้ ตอนหลังผมก็สอบได้ใบด้านการผดุงครรภ์ไทยในระบบกอไก่ ก็ยังเป็นผลสืบเนื่องมาจากรับฝากตัวเป็นศิษย์ก่อนที่จะมีสภาวิชาชีพ